สวัสดีครับผม ต้ออีสานพลัดถิ่นครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ยามลอบปลาซิวคือเก่าครับผม ไอ้ มุ้งปลาซิวครับผม ดักไว้มื้อเช้านี่ครับ หว่าง 7 โมงเช้า ดักไว้สี่หลัง หมายเก่าครับพี่น้อง หมายมื้อวานนี่แหละครับ ที่มาใส่ แต่ ย้ายมาใส่อีกฟากหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ สภาพหมายเป็นจั่งนี้นะครับ บ่อลูกรังครับ หมายเดิม เมื่อวานนี่ใส่นู่นครับ แง่หินพุ่นครับ พู้นหม่องผาพุ่นครับ มื้อนี้เลยย้ายมาใส่ฟากนี้มั้ง หาลุ้นนำกันครับผม ว่ามื้อนี้สิได้ หมานคือเมื่อวานบ่ ไปครับ เบิ่งหลังแรกกันเลยครับ ดักไว้ หม่องไหนล่ะ จำหม่องบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย จำหม่องบ่ได้ ว่าดักไว้หม่องนี้นะ เสียไปไสล่ะพี่น้อง แม่นเขาก่อยไปแล้วบ่ หาหม่องบ่พ้อพี่น้อง จักดักไว้หม่องใด ผมเป็นคนก่อยไปแล้วบ่ครับนี่ หาบ่พ้อ อ๋อ เนี่ย เห็นแล้วครับ พี่น้อง หลงหม่อง ลุ้นกันครับ โอ้ โอ้ อ๋อ พี่น้อง มึงครับ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เดี๋ยว มึงชัดๆ เด้อครับผม อ๋อ พี่น้องมึง พี่น้องมึง อ๋อ ถืกหลายครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มึงครับเนี่ย อ๋อ ประมาณครึ่งโลนี่ครับ ครึ่งโลกว่าๆ แหละผมว่า ครับ หมานครับ หมาน หลังแรกก็หมานแล้ว ไปลุ้นหลังที่สองกันครับผม หลังที่สองครับ ใส่ไว้ตรงข้ามกันเนี่ยครับผม ฟากนี่ ทางลงยากนี่เลยครับผม ใส่ละ ครับ ลุ้นกันครับ เนาะถือว่า อู้ อ๋อ น้อง คักกว่าหลังเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวครับ ผมใส่มึงสัดๆน้องมึงเห็นบ่ครับเนี่ย อ๋อ โอ้หมานครับพี่น้องมือนี้ อ๋อคักกว่าหลังเมื่อกี้ครับ 6-7 ขีดแล้วครับเนี่ย ปอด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  ไปครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับหลังที่3โอ้ สองหลังนี่ก็ โลกลัวแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ หลังที่3ครับพี่น้องดักไว้นี่มองนี้ครับผม ครับผม ไปลุ้นกันครับ ทางลงครับพี่น้อง สั้นคักเลยพี่น้องเลยเป็นไอ้ผาหินลูกรัง ครับผม ครับพี่น้อง หลังที่3ครับ ใส่ไว้ ใต้หูไม้ครับ หมานบ่หมานคือสองหลังแรกบ่ ลุ้นกันครับลุ้นกัน โอ้ หมานคือกันครับพี่น้องหมานครับหมาน เดี๋ยวโอ้ย ลก หากไอ้หญ้ามานำพี่น้องผมมัดใส่ต้นหญ้าไว้เดี๋ยวผมล้าง ขี้ต้มออกก่อนขี้ต้มมันติดลายครับ เดี๋ยวล้างขี้ต้มออกก่อนพี่น้องไอ้มึงสัดเห็นสัดครับ อ๋อพี่น้องมึง ถืออยู่พี่น้องเห็นมั้ยนะ ถืออยู่แต่บทซ้ำสองหลังแรกหรอกครับ แต่ก็ประมาณ 3-4 ขีดอยู่ครับนี่ หลายครับซิวสดๆเลยครับผม ติ่นเดียวๆอยู่ ไปหมานครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปหลุดหลังที่3กันต่อครับ ข้างๆกันเนี่ยครับฝากไป หลังที่4หลังสุดท้ายครับผม นี่ครับหลังสุดท้ายดักไว้นี่ครับผม ทางลงนี่ สันคีรีเลยพี่น้องเลยโหนเสือกลงเลยพี่น้องเนี่ย ต้องโหนเสือกลง เป็นหน้าผาเนาะครับมันสั้น เดี๋ยว ไปเมืองข้างล่างเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมขอลงก่อนมันลงยากครับ ลงมาแล้วครับเพื่อน ลุ้นน้ำกันนะครับเพื่อนๆหลังที่4หลังสุดท้ายครับผม เป็นจังใด โอ้เห็นปลากระเดิด2-3ตัวแล้วครับเพื่อนๆมันตายมาลอยอืดปลากระเดิดใจเสาะครับผมก็คือปลาซิว ลุ้นครับลุ้น ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้ ปาด อีพ่ออีแม่เอ้ย ปาติโทปัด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  มันโพดมันโพบักโมบักแตงบักกูดบักเน่าบักเผาบักเวอพี่น้อง บอด ตั้งแต่ใส่มาพี่น้องเอ้ย ปาดตั้งแต่ใส่ปลาซิวมา มีหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่า โอ้ว่าแม่น2 โลได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย อ๋อถึกคักถึกแน่ครับผม มึงจะซัดครับผมมึงจะซัดเนี่ย โอ้ ปาดปาดปาดพี่น้องมึงจะซัดก่อนเนอะ น้อง มึงครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ โลกลัวแล้วพี่น้องเอ้ยหลังนี่หลังเดียวครับผม ปัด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  เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออยู่บ้านพี่น้อง ไป สิแกให้พี่น้องในเมืองกันอยู่บ้านว่า ได้จากโลครับไปลุ้นกันอยู่บ้านครับ อ๋อครับเดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับ โอ้ เมืองครับพี่น้องเมือง โอ้ปัดปัดปัด โอ้ไปไปไปลุ้นกันอยู่บ้านครับ ฮอดบ้านแล้วครับผม มาลุ้นกันว่าสิได้หลายบ่ นี่เรานะสิได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่ครับ หลังแรกครับ หลังแรกบ่ปานใดครับ หลังแรก หลังสองครับ หลังสอง อ๋อ ตะกดี เดี๋ยวมันเน่าค่ะนี่ หลังสามครับ อ๋อ ดูล้วนๆเลยครับ อันนี้ของหอยเชอรี่ หอยก็ถืออะไรเอาไว้ดักปลาไหลหอย หลังซีครับ หลังเนี่ย หลังสุดท้ายที่ย่ามนะครับผม เป็นโลครับหลังนี้ นะ โอ้ อ๋อตีทุ ถือครับเนี่ยหลังนี้ หมดมึงเอาพี่น้องเต็มปลาถาดเลย ครับผมเมื่อวานเท่าโตเลยครับเนี่ย กุ้ง อ๋อเมืองครับผมพี่น้อง โอ้ โอ้ ครับผมขอบคุณครับที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆน้องใหม่ แต่มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ